อันนี้
ไส้กรอกนี่คือไส้กรอกอีสานนะแต่เตาแม่อินเตอร์มากเลยนะ
แม่ย่างเองเลยเหรอครับ
ย่างเองสิคะวันนี้แม่เลี้ยงค่ะ ใครอยู่ใกล้เคียงเดินเข้ามาเลยค่ะตอนนี้ประมาณ2 ทุ่มเลี้ยงถึงตี 1
ยังครับเพิ่งทุ่ม 15เองครับ
<laughs> มันแบบเอาเลยเห็นไหมใครว่างมาช่วยแม่กลับหน่อยค่ะใครว่างมาช่วยแม่กลับหน่อย โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ เห็นไหม
ลูกใหญ่ครับ
ขอบอกนะไส้กรอกอีสานนะถ้าไม่มีตัวนี้นี่ถ้าไม่มีนี่นะนี่นะจบ
เครื่องเคียง
เครื่องเคียงแม่แน่นมาก น่ากินไหม
น่ากินมาก
ใครอยู่ใกล้ๆมาเลยค่ะมาที่ซันมารีนคุณแม่เลี้ยงค่ะนี่ดูเลยอันเนี้ยย่างให้หมดวันเนี้ยเนี่ย
นี่ครับวันนี้ครับเลี้ยงลูกน้องครับ
น่ากินมากเลยเนี่ยอันนี้ขนาดแบบ
กลิ่นหอมมากเลย
หอมมากเลยอ่ะ อันนี้นี่ขนาดเป็นคนที่ไม่ชอบกินไส้อั่วนะแต่ยัง